สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวไฟ แอล อี ดี ที่ใช้ทำวิดีโอนะครับทำ vlog ข้างนอกตัวนี้ Ulanzi VL สี่สิบเก้า Pro นะครับตัวนี้ผมหามานานมากเปรียบเทียบหลายยี่ห้อนะครับใช้เวลานานมากกว่าจะได้สรุปเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าเนี่ยคือไซส์มันแค่นี้ตอนแรกเนี่ยผมเล็งไซส์ประมาณขนาดนี้นะแต่มันมีความรู้สึกว่าผมเวลาผมพกอะไรใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นกล้องไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องอุปกรณ์อะไรที่มันใหญ่ๆนะผมไม่เคยได้งานสักทีแต่ไอ้พอพกเล็กๆแบบนี้ขาดบ้างเกินบ้างกลับได้งานดีนะครับผมก็เลยเลือกซื้อตัวนี้แทนดีกว่าตัวนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมี นี่เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเป็นฟิลเตอร์เป็น softbox เออ softbox softbox เอาไว้ทำให้หน้าเนียนอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเวลาเราจะถ่ายหน้าก็แปะตัวนี้ไปนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำให้แสงมันตรงนะครับคุณผู้ชมทำให้แสงมันพุ่งตรงเข้าหาเราเราจะได้ไม่เสียแสงไปที่อื่นนะครับแต่แสงมันก็อาจจะกระด้างนิดหนึ่งนะครับเราก็ใช้ตัวนี้แปะไปอีกทีหนึ่งก็จะทำให้มัน soft ลงนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นแม่เหล็กเอาไว้แปะที่ตัวนี้แล้วเอาตัวนี้ไปแปะเข้ากับฝาผนังหรือเหล็กอะไรก็ได้ที่คุณเจอรอบข้างนะครับถ้าวันนั้นคุณไม่ได้พกขาเสียบไฟไปนะครับคุณก็สามารถใช้แม่เหล็กแบบนี้ไปแปะได้เลยนะครับก็จะสะดวกอีกแบบนะครับแต่จริงๆแล้วคุณไม่ต้องแปะตัวนี้ก็ได้ด้านข้างที่คุณเห็นอยู่นี้ก็เป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะฮะเขาจะมีมาให้สามด้านเลยนะครับคุณก็สามารถเอาไปแปะได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสายชาร์จเดี๋ยวมั้งผมลืมนะครับ ผมยังไม่ได้เอาใส่ก็คืนนะครับสิ่งที่ผมชอบอย่างแรกเลยนะครับที่ผมเห็นตัวนี้นะคือปุ่มเปิดครับเพราะอะไรนี่ปุ่มเปิดเขาจะเป็นแบบนี้นะสวิตช์เปิดปั๊บแบบนี้แล้วไฟเขาจะปึ่งฮะหนึ่งสองสามติดแล้วนะครับปิดก็แบบนี้ทำไมผมถึงชอบปุ่มแบบนี้เพราะว่าถ้ามันเป็นปุ่มกดผมเคยหลายรอบมากนะครับเอาใส่กระเป๋าเดียวกันแล้วอย่างอื่นมันมาโดนทำให้ไฟมันเปิดอัตโนมัติแล้วเสียแบตไปเลยครับคือแบตมันหมดพอถึงเวลาที่เราจะควักออกมาใช้งานปรากฏว่าแบตหมดเรียบร้อยแล้วอันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ Ulanzi ทำออกมาตอบโจทย์ตัวนี้ได้ดีมากผมชอบมากเลยนะครับสมมติเปิดนะครับ เวลาที่เราจะเพิ่มหรือว่าลดนะครับกดบวกลบแค่นี้เองนะฮะแล้วก็ลดไฟแบบนี้นะฮะอันนี้คือง่ายๆนะครับถ้าเราจะปรับเปลี่ยนองศาเคลวินนะครับคือโหมดต่างๆเอาง่ายๆก็กดตัวนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่นี้นะครับมันจะมีแค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแค่นี้นะง่ายๆ basic มากเลยครับอันนี้คือแสงมันส้มไปใช่ไหมเราอยากจะให้แสงเนี่ยมันออกสีออกน้ำเงินบ้างนะครับเราก็กดบวกแค่นี้เองนะฮะมันจะถึง เก้าพัน เค นะครับมันก็จะเป็นแสงสีขาวแสงสีน้ำเงินนะครับแต่โดยส่วนมากผมก็ใช้ประมาณเท่าไหร่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับเอาเป็น หกพัน แล้วกันเออประมาณนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย ดีกว่านะครับทีนี้ไอ้ปุ่มวนๆแบบนี้หมายถึงอะไรคือโหมดของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะง่ายๆเลยนะปั๊บเป็น อาร์ จี บี นะครับ อาร์ จี บี ก็กดได้นะครับว่าคุณต้องการอ่าบวกลบนะครับก็บวกไปก็ถ้าเปลี่ยนสีไปแบบนี้นะครับไอ้โหมดนี้คุณผู้ชมก็ไปเล่นเอานะครับส่วนมากผมไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้นะครับทีนี้กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมด cop car โหมดตำรวจนะครับก็เก๋ก็เท่ไปอีกแบบนะครับใช้หลอกคนอื่นได้สมมติคนอื่นเขาตีกันแล้วเราวิ่งไปนะครับเราบอกตำรวจมาตำรวจมาแล้วเราเปิดไฟไอ้นี่ใส่ โอเคก็มันมาขำๆอ่ะกดอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาโหมดปกติเลยนะครับถือว่าโอเคนะเวลาปิดก็ง่ายๆเลยครับ แค่นี้เองแล้วไซส์มันเล็กมันทำให้การใช้งานมันสะดวกสบายมากขึ้นคุณสามารถเอาใส่กระเป๋ากางเกงได้เอาใส่เป้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูผมก็ลืมว่าเท่าไหร่กี่กรัมอันนี้แบตเตอรี่ของเขา สองพัน มิลลิแอมป์นะครับถือว่าเยอะเพียงพอเพราะว่าบางทีถ้าแบตน้อยเนี่ยใช้งานไปแป๊บหนึ่งแล้วต้องมาชาร์จอีกแล้วอ่ะอันนี้ใช้งานนานนะครับน้ำหนักเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองกรัมนะครับถือว่าเบามากทีนี้มาดูมือถือของผมนะครับ สองร้อยสี่สิบห้ากรัมครับไฟ หนึ่งร้อยสิบสองกรัมตัวนี้ของ Ulanzi มันก็ต้องใช้กับของ Ulanzi เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้ดีกว่าไอ้ ซี จี ศูนย์ หนึ่ง อันนี้เป็น Ulanzi ซี จี ศูนย์ หนึ่ง ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับตัวนี้นะเอาไว้จับมือถือนะครับทุกรุ่นแม้แต่ใส่เคสก็สามารถจับได้นะครับวิธีใส่นะก็แบบแบบนี้เลยนะฮะแค่นี้นะแล้วผมก็ถอดตัวนี้ออกเพราะว่าตัวนี้เป็น hot shoe นะครับเอาไว้ใส่ไฟผมลืมครับเขาแถมตัวนี้มาด้วยนะแต่ ผมเอาวางไว้ข้างนอกนะครับคุณผู้ชมก็หมุนไปก่อน หมุนไปอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้ากับไอ้ Ulanzi ซี จี ศูนย์ หนึ่ง ครบเซตของเขาครับสิ่งที่ผมชอบนี่แหละคือการออกแบบการดีไซน์ของทาง Ulanzi นะครับเขาแบบตอบโจทย์อ่ะเนี่ยคุณผู้ชมก็พร้อมทำ vlog แล้วนะครับออกไปข้างนอกแบบง่ายๆสบายๆถ้าเกิดใครมีมือถือถ่ายวิดีโอดีๆนะถ่ายภาพดีๆนะจบเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคุณสามารถใช้กล้องหลังเพราะคุณมองกระจกได้นะครับผมทำรีวิวไปแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเทปนี้ออกผมตัดต่อไปหรือยังนะผมชอบตรงที่เขาออกแบบมาให้พร้อมกับการใช้งานจบเอาจริงๆนะจบอยู่ยี่ห้อเดียวคุณไม่ต้องไปหายี่ห้ออื่นเลยนะครับเพราะว่าเนี่ย Ulanzi เขาออกแบบมาให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับในราคาที่แบบผมว่าถือว่าคุ้มค่านะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรของทาง Ulanzi นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายกันดูนะครับว่าถ่ายตอนดึกมันเป็นยังไงบ้างสำหรับไอ้เจ้าไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอถ่ายตัวกล้อง Sony ซี วี วัน ตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าผมอยากให้ไฟล์มันสวยงามมากกว่ามือถือนะครับเพราะตอนดึกบางทีเซ็นเซอร์มันเล็กไปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมใช้ไฟของทาง Ulanzi อย่างเดียวนะผมปิดไฟทุกดวงในห้องผมเรียบร้อยเลยนะอันนี้ไฟ Ulanzi อย่างเดียวเลยนะครับเปิดที่ max สุดแล้วก็ใส่ตัว softbox ไปนะครับเพื่อให้ภาพเขามันเนียนขึ้นนะครับคุณผู้ชมดูเอานะผมใช้ ไอ เอส โอ อยู่ที่ สี่ร้อย เอฟ สองจุดสอง แล้วก็ Shutter Speed นะครับอยู่ที่ หนึ่งส่วนห้าสิบ อันนี้เป็นกล้อง Sony ซี วี วัน ประมาณขนาดนี้เลยนะถ้าคุณผู้ชมจะไปทำ vlog ข้างนอกนะอันนี้คือตอนดึกผมว่าเพียงพอเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะคุณผู้ชมจ๋าผมถือว่าโอเคแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องไปดวงใหญ่อะไรมากมายเพราะว่ามันจะทำให้น้ำหนักของกล้องคุณเนี่ยมันหนักขึ้นนะครับ ฉะนั้นกล้องผมเล็กอยู่แล้ว ผมก็ต้องหา system ที่มันเล็ก เป็นตัวไอ้ Ulanzi VL สี่สิบเก้า Pro ตัวนี้ผมถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แล้วราคาไม่แรง เก้าร้อยกว่าบาท ถือว่าถูกมากสำหรับ Ulanzi แล้วคุณภาพหายห่วงแบตเตอรี่ สองพัน มิลลิแอมป์ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ลองจินตนาการเอานะว่าตัวนี้คุ้มค่ากับการจ่ายเงินไหม ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย